สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้เนาะต้องมีแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆมัดรวมทุกลาวเนาะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วเนาะต้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เพื่อนๆคะก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ สิบเอ็ด กันก่อนเนาะเรามาดูผลของวันที่ สิบเอ็ด กันก่อนนะคะลาวสตาร์นะคะ แล้วก็รวมทุกลาววันที่ สิบเอ็ด เนาะ ต้อมให้เด่นที่เลข หก และเลข สอง นะคะ เด่น หก กับ สอง เนาะ เรามาดูลาว เอช ดี กันเลยนะคะ ลาว เอช ดี สองเจ็ดหนึ่ง นะคะ เพื่อนๆไม่เข้านะคะ เจ็ดสี่ ก็ไม่เข้าเนาะ ลาวทีวีนะคะ สี่สี่หนึ่ง นะคะ เพื่อนๆไม่เข้าค่ะ แล้วก็ หกเจ็ด นะคะ หกเจ็ด ก็ไม่เข้านะคะ ลาวสตาร์นะคะ เพื่อนๆ สี่ห้าห้า เนาะ ต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลเลยค่ะ ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ สองแปด นะคะ สองตัวล่างเนาะ เราเข้าตรงๆนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขสองก็เข้าอยู่แล้วเนาะ สองแปด นะคะ มาดูลาวจำปาสักกันต่อเนาะ สองเก้าหก ท่านไหนที่วิ่งเลขหกนะคะ ก็เข้าเนาะ แล้วก็ หกสอง นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งหกหรือว่ารูดสองนะคะ เพื่อนๆก็เข้านะคะ หกสอง เนาะ มาดูลาว วี ไอ พี กันต่อนะคะ แปดสองหก ค่ะเพื่อนๆ เลขตัวเดิมมาอีกแล้วเนาะ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็ปังสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูสองตัวล่างกันนะคะ ออก สามแปด ค่ะเพื่อนๆ เราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ต้องให้ที่ แปดสาม นะคะ เราเข้าตัวกลับเนาะ อันนี้เราเข้าตัวกลับนะคะ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ออก ห้าแปดสอง นะคะ ห้าแปดสอง แล้วก็เข้าเป็นตัวกลับเนาะ อันนี้ เลขเด่นนะคะเพื่อนๆ ส่วน เจ็ดศูนย์ นะคะ ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ ลาวสามัคคีนะคะ เก้าศูนย์แปด นะคะ อ๋อ เก้าแปดศูนย์ นะคะเพื่อนๆ ไม่เข้านะคะ เลขในตารางมีเลข แปด กับเลข ศูนย์ นะคะ แต่ต้องไม่ได้เจาะให้เนาะ ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เจ็ดเก้า ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ เรามาตามกันต่อของวันนี้นะคะ วันที่ สิบสอง เนาะ เลขในตารางนะคะ มีเลข สอง นะคะเพื่อนๆ มีเลข สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด นะคะเพื่อนๆ เลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ เด่นหนึ่งกับเด่นห้านะคะเพื่อนๆ เด่นหนึ่งกับเด่นห้าเนาะ มาดูเลยนะคะ เลขหนึ่งนะคะ หนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์นะคะเพื่อนๆ ต้องจะจับวินตรงนี้เลยนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะคะ เลขห้านะคะเพื่อนๆก็ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เนาะ ห้าสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะคะ ส่วนตัวกันนะคะ ตัวกันจะเป็นเลขหกค่ะเพื่อนๆ กันหกเนาะ มี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด นะคะเพื่อนๆ ส่วนเลขที่ต้อมชอบเนาะ ต้อมชอบเลขข้างบนตรงนี้นะคะ ศูนย์สอง สองแปด กันเลขเดิมไว้ก่อนนะคะ เผื่อยังมาเนาะวันนี้เนาะ สองแปด นะคะ เจ็ดห้า แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะ วิ่งเลขหนึ่ง รูดเลขห้าได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดนะคะ ทุกคลิปนะคะ อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมตัวกลับเนาะ ชอบเลขไหนก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาดู สูตรวัดดวงกันต่อเลยเนาะ ต้องรวมไว้ในไลฟ์นี้เลยนะคะเพื่อนๆ มาดูสูตรวัดดวงกับเลขชุดสามตัวกันต่อนะคะ อันนี้ทันแคปหน้าจอไว้เลยเนาะ ทันทันหรือเปล่าคะเพื่อนๆ อันนี้แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นสูตรในตารางนะคะ ใช้ได้ทุกราวเลยนะคะ ตั้งแต่ราว เอช ดี ไปจนถึงราวสตาร์ วี ไอ พี ตอนกลางคืนเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู สูตรวัดดวงแล้วก็เลขชุดสามตัวกันต่อเนาะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ไม่ทันช่วง ลาว เอช ดี นะคะเพื่อนๆ ตั้มต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ตั้มเลิกงานดึกค่ะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ทันลงเลยนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆ รวมทุกลาวเลยนะคะ สิบสอง เดือนเมษาปีหกสี่นะคะเพื่อนๆมาดูสูตรวัดดวงกันเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่รอฮานอยนะคะ เดี๋ยวไลฟ์จบไลฟ์แล้วต้องจะ ลงคลิปให้นะคะเพื่อนๆชุดสามตัวเนาะแล้วก็เพื่อนๆคะลาวลาวพัฒนาเขางดใช่ไหมคะวันนี้ปิดสงกรานต์เหรอคะท่านไหนทราบก็ คอมเมนต์บอกต้อมด้วยนะคะ ลาวพัฒนาเนาะต้องลงแนวทางไปนะคะมีเห็นเพื่อนๆบอกว่าเขางดสงกรานต์ ใช่ไหมคะ มาต่อกันเลยเนาะอันนี้สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆเลขเด่น เด่นจะเป็นเลขสามกับเลขเก้านะคะสูตรวัดดวงเนาะสามกับเก้านะคะ เลขสามก็จะมีสามศูนย์ค่ะเพื่อนๆสามหนึ่งเนาะ สามสอง สามเจ็ด สามเก้านะคะสามแปดออกไปแล้วเนาะน่าจะยังไม่มาแล้วก็เป็นสามเก้านะคะเพื่อนๆแล้วก็เลขเก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ ส่วนตัวกันนะคะกันเลขสี่ค่ะเพื่อนๆ กันเลขสี่นะคะก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้าตัวสุดท้ายก็คือสี่แปดนะคะเพื่อนๆคะสำหรับท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะก็นำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยเนาะอันนี้สำหรับสูตรวัดดวงนะคะท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะชอบสูตรวัดดวงหรือว่าชอบสูตรในตารางก็เลือกเอานะคะเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะหยุดสงกรานต์กันหรือยังคะ สวัสดีนะคะ อันนี้เรามาดูกันต่อเนาะ วันนี้ต้อมลงคลิปช้าทุกทุกๆคลิปเลยนะคะยังไงต้อมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเมื่อคืนลงได้แค่เฉพาะแค่หุ้นนะคะเพื่อนๆต้อมเลิกงานดึกเนาะ ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงฮานอยด้วยนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์นี้เดี๋ยวต้อมจะลงฮานอยนะคะหยุดแล้วนะคะดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆยังไงไปไหนมาไหน คุณอะไรเอ่ยพิมพ์ชื่อเล่นให้ต้อมด้วยนะคะ จะได้ทักทายกันถูกเนาะหยุดแล้วเนาะไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยนะคะช่วงนี้เนาะ เรามาดูกันต่อนะคะ ชุดสามตัวนะคะ ต้องมีมาฝาก สวัสดีค่ะคุณนุช หยุดแล้วนะคะ ต้อมหยุดพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ต้อมยังต้องไปทำงาน หยุดพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เราจะเจอกันยาวๆเลยนะคะ พรุ่งนี้เนาะ จะลงคลิปรัวๆเลยนะคะ พรุ่งนี้ อ่า เรามาดูชุดสามตัวกันต่อเนาะ ต้องมีมาฝากเก้าชุดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ศูนย์หกศูนย์นะคะเพื่อนๆเราตามหวยฮานอยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ วันที่สิบเอ็ดกันก่อนนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ต้องลืมให้ดูผล วัดดวงนะคะ วันที่สิบเอ็ดว่าเข้าหรือเปล่า เจ็ด ต้องให้เด่นที่เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆ วิ่งหนึ่งรูดเจ็ด เรามาดูอย่างเร็วๆเลยนะคะ แบบเร่งด่วนเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ลงฮานอยนะคะ เราก็เข้านะคะ ลาว เอช ดี เราเข้า อันนี้ค่ะ ตรงๆเนาะ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่ตรงๆนะคะ แล้วก็ลาวทีวีนะคะ สี่หนึ่ง เราก็เข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆ หกเจ็ด เราก็เข้านะคะ สูตรวัดดวงปังเลยนะคะเพื่อนๆ เข้า เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็ลาวสตาร์นะคะ ห้าห้า อันนี้ไม่เข้า ต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลนะคะ แล้วก็สองแปดไม่เข้านะคะ ลาวจำปาสัก สองเก้าหกไม่เข้าเนาะ หกสองก็ไม่เข้านะคะ ลาว วี ไอ พี นะคะ สองหก อันนี้ไม่เข้านะคะ สามแปดก็ไม่เข้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี แปดสอง ไม่เข้านะคะ แล้วก็เจ็ดศูนย์ก็เข้าตรงๆเลยเนาะ อันนี้เจ็ดศูนย์นะคะ เข้าตรงๆ เมื่อวานเลขเจ็ดมาแรงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลาวสามัคคีนะคะ แปดศูนย์ ไม่เข้านะคะ แล้วก็ เจ็ดเก้า อันนี้สำหรับท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะ รูดเลขเจ็ดก็เข้านะคะ แล้วก็ตัวเจาะเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆ สูตรวัดดวงก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็สามตัวก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ ไม่เข้าเนาะ ชุดสามตัวนะคะ เรามาดูของวันที่สิบสองเนาะ แนวทางวันที่สิบสองก็ตามตัวเดิมไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ศูนย์หกศูนย์นะคะ แล้วก็หนึ่ง ห้าแปดนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ด สามแปดหนึ่งนะคะ สี่ห้าสอง ห้าหกเจ็ด เพื่อนๆท่านไหนชอบเลขอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้จะเด่นเลขอะไรก็คอมเมนต์ได้อย่างเมื่อวานเลขเจ็ดมาแรงมากเลยนะคะ ห้าหกเจ็ดเนาะมาต่อกันค่ะ อันนี้เลขนี้ก็ออกบ่อยนะคะ เจ็ดแปดหนึ่งตรงนี้ออกบ่อยนะคะ กันไว้ด้วยเนาะ แล้วก็แปดหนึ่งสอง ตัวสุดท้ายนะคะ เก้า สี่ห้านะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ แล้วก็ต้องขอให้เพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะของต้อมเนาะ โชคดีนะคะเพื่อนๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ โชคดีทุกๆท่านนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เพื่อนๆคะ หยุดสงกรานต์แล้วไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะเพื่อนๆ เดินทางปลอดภัยเนาะ ถ้าท่านไหนที่กลับบ้านนะคะ เดินทางปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมปิดแมสด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะ อย่าลืมปิดแมส พกเจล เจลอนามัยล้างมือด้วยนะคะเพื่อนๆ พกด้วยเนาะ มันอันตรายนะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ตั้มยัง หุ้นไทยค่ะ อ๋อ ตั้มลงแนวทางหวยหุ้นไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ลงไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ยังไงต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ต้องลงแนวทาง สายเลยนะคะ ลงช้าเนาะ เลิกงานดึกค่ะเพื่อนๆ เลิกงานดึกแล้วก็กว่าจะมาคำนวณเลขนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีวันสงกรานต์ล่วงหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย